ชยาสนากาตาโพธาเชตวามาราสวานา จตุสัจจสัพพังรสังแยเปงโซนราสภตานหังกะราทโยาบทาอาเทเวสตินายกาสสะเพปปเตทิตามายหังมาะเกเตโมเนสราเสเสปเตติโตไมหังปัวทธรรม อหตวิโลจเนสังขปาเตติตโตไมหังโอเรสาภคุนากโรหะทะย เนกอนทานยอเป็นเิพาขาดสเมงหมอกคานลานโดนจจวามะแกทาเขเนสวาเนไมหางอาสงานานทารามโรกาสปอจะมหานา มโอภาสงวามาสตาเกแกสันเตเตเทพาคาสเมงสริยวัปปังกาโรนิเสนโนสิริสามปานโนสอพิตตมุนปงคาวะโกมารกาสโอเถรรมาเฮเสเจตวาตะกอสอไม ังวท่นเนนิจังปะเตทางเศรษฐนารอปนนออังโคเลมาโรจะอุปาเลนันทเสวะเลเทระปัญจอเมชาตานณลาเตติระกาหมาเมเสสาเสติมหาเถระวิจิตาเินสาวก้าเอเตเ เติมหาเทราเิตวันตอเชนอรัสาชลันตาเซระเตเจนะอังพมังแคสสันติตารตนางปุระโตอาสิตาคิเนเมตังโนตากังทัชฌาคังปัจโตอาสิวาเมอังโคเล felice Patan caatiatiia sokase catatanang ngasisisespakkarasan tita Canaanawaraang ignored Tepat awa asse sawwina ชาเชนนาเตชสาวัสตโตเมสเกเจนะสัทธาสาวโพตปัญชเรชินปัญชรมาตจามเหวิหารันตังมาเฮตะเลสัทธาปาเลนตุมามาเพเตมหาปุริสาสภาเอเจวะมันโตสโคโตสุราโคชินา โนภาเวนะจิตปาทาวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิตจาราเมชนปัญชเรติ